จิ้นเหรอ จิ้นเลย
คู่ไหนครับ
สัญญาณน้องเลยนะคะ โอเคไหมคะ
ได้ครับ
หาคอนเทนต์เจอยัง
ได้แล้วพี่เต้มาส่ง
คุณไม้เจ้าของโปรเจกต์เป็นยังไงบ้างในที่สุดวันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ครับผม ในที่สุดเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโปรเจกต์กว่าหลายปีเหมือนกันนะครับผมที่คิดเอามานะครับผมและสุดท้ายก็มาลงเอยที่เป็นแวมไพร์นะครับผมแล้วก็ Super A-List Cast ของเรา อย่างที่ทุกคนเห็นโอ้โห
เออมาก
กว่าจะได้พวกเขามาคุณต้องยากเย็นสันเข็ญแค่ไหน
ก็จริงๆก็คือบางคนเราก็แบบว่าคุยกันเขามาเสนอเราเราเสนอกลับอะไรเงี้ย
ชี้ตัวเลยค่ะชี้ตัวได้เลย
ใครมาเสนอตัวเราให้เรา
เอ้ย
ใครเกิดอะไร
เสมอนะเสมอเสมอนะเสมอมาเสนอกลับครับผมก็เป็นโปรเจกต์นักแสดงแลกเปลี่ยนครับผม แล้วก็
โครงการแลกเปลี่ยน
จริง ๆ ทุกคน
กระชากลากถู
จริงๆ ทุกคนเนี่ยคือเอาถูกอันนี้ถูกฉุดกระชากลากถูมานะครับผม
ล็อกคอ
ล็อกคอมาเลยใช่ผมมามาแล้วก็จริงๆ ทุกคนเนี่ย friend circle เดียวกันอยู่แล้วก็คือแบบว่าทุกคนก็รู้จักกันอะไรเงี้ยคือแล้วผมเป็นคนชอบทำงานกับคนที่เรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วจะสบายใจเราทำงานแล้วเราจะมีความสุข เพราะตอนนี้เราเอาความสุขเป็นที่ตั้ง เราก็เลยเลือกคนที่เป็นเพื่อนแล้วก็เขาก็ support เรา เราก็อยากที่จะ support เขาด้วย แล้วก็ support ซึ่งกันและกัน มันก็จะทำให้งานออกมาดี แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้เลือกเพียงเพราะแค่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่ผมเลือกเพราะว่าเราทุกคนมี mindset เดียวกันว่าเราต้องการทำผลงานที่มีคุณภาพ ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดคือเหล่านักแสดงที่ต้องการทำผลงานให้มีคุณภาพ แล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองและก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำงานในกองเนี่ยมันจะมีแต่ความตั้งใจ มันจะมีแต่ passion และผมคิดว่าการจะทำงานให้ดีได้อย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมี passion
อ่ะให้คุณไม้เลือกทีละคนเลยว่าเราดิวแต่ละคนยังไงบ้าง ไปดึงดูดเข้ามายังไง
ดึงดูด
คือจริงๆ เอาถ้างั้นก็เริ่มจาก
เอาใคร
ใครก็ได้แล้วแต่คุณ
คุณเรเบคก้าค่ะ
เบคก่อนแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ ก็จริงๆเบคเป็นคนแรกที่คุยเรื่องแวมด้วย เพราะว่าคือจริงๆ ผมมีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วในหัว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะให้มันเป็นตัวละครแบบไหนดี จะเป็นเอเลี่ยนจะเป็นอะไรนู่นนนี่อะไรเงี้ยเราก็ยังคิดไม่ออก แต่ว่าพอเห็นรีเบคก้าแพทริเชียอาร์มสตรองเนี่ยชื่อเต็มเลยนะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบผุดขึ้นมาในหัวเลยว่าแวมไพร์ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์แวมแล้วก็คือเราก็คือเริ่มเป็นโปรเจกต์แวมเราก็แบบ develop ในหัวมาเรื่อยๆว่าแบบ เป็นยังไงดีเขียนยังไงต่อดีแล้วก็ ค่อยๆมีตัวละคร อื่นๆมาเรื่อยๆ ใช่ก็มาต่อที่คุณเจฟซาเดอร์เราเจอกันในช่วงเอเชีย
ครับผม
ปุ๊บเสร็จเราก็อย่างที่บอกเราเซ็นสัญญาปีศาจแลกกัน
ครับผม
สัญญาปีศาจ
ใช่
สัญญาปีศาจ
Sign the contract with the devil
ใช่ ไม่รู้ว่าใครเป็น devil ในกรณีนี้แต่ว่า
<laughs> โอเค แล้วก็เลยโปรเจกต์มันก็เลยชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เหมือนว่าเริ่มต่อจิ๊กซอว์เริ่มต่อจิ๊กซอว์แล้วก็แบบว่าได้มีนิ้งกับน้องเฟิร์สเนี่ยคือเขาเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็มีลุคอีก ซึ่งลุคก็เพิ่งรู้จักกันเมื่อไม่นานแล้วแบบอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย character เนี้ยมันเหมาะกับตัวหนึ่งที่เราเขียนเอาไว้ ที่เราคิดเอาไว้ว่ามันจะต้องมี character ตัวนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยลุค you อยากเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่ไหมอะไรเงี้ย อะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็ นิ้งเราเคยร่วมงานกันอยู่แล้ว ผมก็เลยไปล็อกคอมาแล้วบอกนิ้ง มาเล่นกัน เรื่องนี้แหละ
ถามว่าหนูได้เป็นคนหรือยังคะพี่ไม้บอกยัง
ก็ยังไม่ได้
เฮ้ยอย่า spoil ดิอย่าเพิ่ง spoil อาจจะไม่ได้เป็นคนที่อาจจะอยู่
ตรงนี้มีใครเป็นคนบ้าง
หนูทันนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้บอกไม่ได้ครับเฟิร์สหยุดอย่าพูด
ครับ
พี่รู้ว่าน้องกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง
ก็จะเงียบเอาไว้ครับ
เป็นคนไหม
เฟิร์สเป็นคนไหมไม่รู้
ครับ
ครับผมเป็นคนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ยังไม่มีใครรู้ครับ โอเค เราพูดถึงไหน
จิ้มทีละคน
แล้ว
จิ้มทีละคนเมื่อกี้โอเคครบแล้วเหลือเฟิร์สเฟิร์สก็เป็นน้องรักที่เราสนิทกันครับผมแล้วก็ คือมันมี character ตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยมันต้อง เกือบหลุดแล้วไหมล่ะ
เฮ้ย
นิดเดียวเกือบแล้ว
เฉียด
ที่มันต้องเป็นเขาใช่ที่มันต้องเป็นเฟิร์สแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือน้องอ่ะเขาก็เคยบอกกับเราว่าแบบเออเขาอยากจะเล่นอะไรที่มันแบบแตกต่างอะไรเงี้ยแล้วคือที่ผ่านมาเขาได้แต่บทแบบ cute ๆเพราะเขาเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยมอบบทนี้ให้เขาซึ่งแบบเขาน่าจะสะใจกับบทนี้มาก กลายเป็นว่าผมเองที่เล่นไม่ได้
เพราะ
ไม่กล้าจ้องตา
อ๋อก็ยังขำทุกคนอยู่
ขำทุกคนอยู่ผมเป็นคนเส้นตื้นมาก
เจไม่ขำเจ็บที่ต้องได้เลย
จริง ๆ ตอน pilot ก็เกือบขำเหมือนกันแต่ผมฮึบเอาไว้ได้ เพราะว่า ในหัวมีแค่เรื่องเดียวเลยคือค่า OT ค่า OT
ใช่
ผมก็เลยฮึบไว้
ใช่
เป็นสิ่งเดียวที่กดเส้นตื้นของผมได้
ซึ่งเราก็จ่ายจริง ๆ เข้าที
ครับ ต้องจ่ายอยู่ดี
ครับผม
ครับผม
ณวันเนี้ย
ลุกลุกลุก
เออเลยน้องลุก
อ่ะลุก ลุกพูดไปแล้วครับลุกพูดไปแล้ว
อ่ะณวันนี้เนี่ย ความทุ่มเทของเราเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดจะเริ่มต้นแล้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ เอาจริงๆผมเครียดมากนะ สภาพผมเป็นแบบเนี้ย คือจริงๆ เมื่อวานผมมานั่งยกโต๊ะยกเก้าอี้อยู่ แล้วก็ตอกตะปูอยู่บนเวที แล้วก็ผมขึ้นไปโปรแกรมไฟเองนะ โชว์นี้ผมเพิ่งคิดเมื่อเช้านะรู้ป่ะ โชว์ที่เกิดขึ้นวันเนี้ย
เออ
เพิ่งคิดเมื่อเช้า ผมมาตั้งแต่ ห้างเปิด มาคิดเมื่อเช้าเลย แล้วก็เนี่ย จนจบ แล้ววันเนี้ยคือถ้าผมกลับไปอะคือผมสลบเลย ตอนนี้เหลือแค่กายหยาบแล้วนะ จิตผมไม่อยู่แล้ว
อีกนิดอีกนิด
ขนาดนี้ต้องงบต้องระดับฮอลลีวูดแล้วล่ะ
อุยระดับฮอลลีวูดเลยเหรอครับ อันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีในอนาคตล่วงหน้านะครับ
เริ่มหาหรือยังคะ
จริง ๆ วันนี้ที่ชวนมาคือ
เปิดรับได้เลย
สปอนเซอร์ครึ่งหนึ่งเลยนะ
เปิดรับได้เลยตอนนี้
เปิดรับเลยครับ เปิดรับเลยครับ ใครที่อยากจะร่วมทำงานกับเรานะครับ บริษัท MDA Entertainment นะครับ ก็เปิดที่จะ co กับหลาย ๆ ที่เลยเพื่อพัฒนาให้คุณภาพของซีรีส์แล้วก็หนัง แล้วก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์หนังนะครับผมแต่พวก part หนึ่งของ Entertainment ทุกอย่างนะครับผมให้ยกระดับขึ้นไประดับสากลครับผม
แต่เห็นภาพแล้วคือมันเหมือนโปรเจกต์ซีรีส์ดีๆหนึ่งเรื่องที่เราเคยได้ดูเลยของต่างประเทศของอะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ ที่ผ่านมาไมค์ไม่เคยได้เล่นบทที่ไมค์รู้สึกว่าได้ใส่ความเป็นตัวของตัวเองเข้าไป แล้วก็ไม่เคย
ก็เลยเขียนเองซะเลย
ก็เลยเขียนเองซะเลย แล้วที่ผ่านมาก็รอมานานมาก ตอนแรกกลับมาไทยแล้วเนาะ ก็แบบอ่ะเราก็รอเป็นปี แต่บทที่เข้ามาแล้วมันยังไม่ใช่ เราอ่านแล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่ มันยังเป็นแบบเขายังมีมุมมองที่เขายังมองเราเหมือนเดิมอยู่ว่า เอ้ยไมค์ก็ต้องไปเล่นเป็นบทแบบนี้ character แบบนี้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 เท่านั้นอะไรเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าเราขืนเรารอเนี่ย เราคงแบบได้กลายเป็นแวมไพร์จริงๆ คงแบบว่าแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
หลีกเลี่ยงจะพูดคำ
ไม่รู้จะ
ๆเราหลีกเลี่ยงจะพูดคำนี้ใช่ไหมเราจะขอ
เป็นแวมไพร์เลย
ตัดท่อนเมื่อกี้ออกได้ไหมครับ เราจะเป็นแวมไพร์จริงๆ แล้วจบแค่นั้นพอ
ทุกคนไม่มีใครว่าแก่หรอก
แวมไพร์ไม่แก่
แก่
แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์เฮ้ย
แก่ไม่ได้
อันนี้เขาไลฟ์พี่อันนี้เขาไลฟ์
แก่ไม่ได้
คนไหนไลฟ์ครับเมื่อกี้นี้
ไลฟ์ไปแล้วเนี่ย
ข้ามไม่เป็นไร
แวมไพร์แค่อยู่นานเฉยๆ อยู่มานาน
ค่ะ
เอาจริงๆจริง ๆ แล้วเรื่องแวมไพร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ True Story เป็นเรื่องเกี่ยวกับ base
นี่จริงๆแล้วพี่ไม่ใช่คน
สรุป
ผมขำกองเชียร์
สรุปพี่เป็นใครนะ
เล่าไปหมดแล้ว
ห้ามเล่าพี่ห้ามเล่า
ไม่ครับผู้จัด
ผมพูดแค่นี้แล้วกันว่า ซีรีส์ Vamp the Series เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตรักของตัวเอง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
based on true story
โอเค
โอเค
ยกเว้นส่วนที่เมื่อกี้ขี่คอและปาดคนคอคนนั้นไม่นับ
โดดตึกสามชั้นนี่ไม่เกี่ยว
เออถามนิดนึงโดดตึกสามชั้น
โดดตึกสามชั้นครับ
ยังไงเล่าให้ฟังสักนิด
คือวันนั้นเนี่ยผมไปถ่ายซีนหนึ่งอยู่แล้วผมกลับมาคือแบบว่ามันมีเดือดโดดตึกสามชั้นแล้วเขาก็เป็น stunt อยู่ ทีนี้เนี่ยคือมันจะสว่างแล้วผมก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว เราทำเองแล้วกันผมก็เลยแบบว่าอ่ะพี่ถอดสลิงผมเอาติดสลิงเอ๊ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วผมก็เอากล้องเสียบปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไอ้ body cam แล้วก็ยกไฟเองแล้วผมก็พี่ยกผมขึ้นเลย ไม่ต้องคิดอะไรแล้วยกผมขึ้นเลยไม่ต้องทดลองไม่ต้องอะไรก็ยกขึ้นไปแล้วก็ผมก็แบบ1 2 3พร้อมผมก็กระโดดลงมาเลยประมาณ 3-4 รอบได้ แล้วก็แบบจริง ๆ ผมเป็นคนกลัวความสูง แต่วันนั้นลืมไป เพราะว่ามันมีอันอย่างอื่นที่น่ากลัวกว่าความสูงคือค่า OT
โอทีโอเค
กลับมาเหมือนเดิมคือเรื่องเดิม
โอที
เรื่องนี้ทำให้เราลืมความกลัวทุกอย่างใช่ เรื่องนี้ทำให้เราลืมทุกอย่างได้
ก้าวข้ามหลาย ๆ อย่างได้
ก้าวข้ามความกลัวก้าวข้ามหลายๆอย่างได้ใช่ ใช่ครับผม
ฝากโปรเจกต์นี้ นิดนึงพี่ไมค์
คนอื่นพูดบ้างไหมครับผมพูดคนเดียวเลยเจ็บคอมาก
คุณเป็นเจ็คสกุ
เฮ้ย ฝากทีละคนไหมแบบว่า
ได้
ทุกคนจะได้พูดเท่ากัน
โอเคนี่ขอเริ่มก่อนเลยละกัน เท่าที่พี่ไมค์พูดไปเมื่อกี้เราน่าจะเห็นถึงความตั้งใจของพี่ไมค์แล้วนะคะ ว่าเขาทุ่มเทขนาดไหนกับโปรเจกต์นี้ ก็ฝากโปรเจกต์ VAMP พี่ไมค์ไว้ด้วยนะคะก็ จริงว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องของพี่ไมค์เนี่ยบวกกับสไตล์ของผู้กำกับอะไรเงี้ยที่ทำให้ภาพที่เราชมกันตอน pilot เนาะมันออกมาแบบเท่แล้วก็ออกมาแบบน่าสนใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะความแบบ ความละเอียดของเขาที่เขาลงใน detail ในทุกๆทุกๆอย่างที่เขาอยากให้มันตรงออกมาในภาพในหัวเขามากที่สุดอะไรเงี้ย ก็ฝากโปรเจกต์พี่ไมค์ค่ะ เขาตั้งใจมากจริงๆเหมือนที่ทุกคนได้ยินกันเมื่อกี้ค่ะ
เบิร์ดค่ะ
ครับครับก็ฝากแวมด้วยนะครับผมก็อย่างที่พี่ไม้บอกเนาะว่า โปรเจกต์เนี้ยจะยกระดับ ซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปอีกเนาะให้มัน go inter แล้วก็มีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็จะเปิดกล้องแล้วเร็วๆนี้ใช่ไหมเปิดยัง
ฮะ ฮะ
เปิดยังยังอ่ะยังไม่พูดเหรอ อ๋อยังไม่เปิดเอ้ยไม่รู้ เอาเหรอจริงปะ
บอกตรง
อ่ะเป็นอ่ะ
เอาเป็นว่าฝากด้วยนะครับฝากด้วยก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม
เปิดกล้องมาเช็ดทำความสะอาด
ใช่
แล้วเราก็
มันมัวหมดแล้วใช่ไหมครับพี่เจฟ
สีข้างแขนหมดแล้ว พี่เจฟพี่เจฟบ้าง
พี่อุตส่าห์หลีกเลี่ยงไม่ตอบวันถ่าย ของผมก็จริงๆ ก็ ผมอะเห็นตั้งแต่ day one เลยว่าพี่ไมค์แบบคิดอะไรมายังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นสไลด์นั่นของเขาเลยที่เขาแบบว่าพี่ก็อยากให้เจมมาเล่นกับพี่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นแววตาเห็นความ passion ของเขามาตลอด ผม พูดตามตรงวันแรกก็ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆที่พี่อธิบายผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าพี่มี passion มากๆ พี่อยากทำสิ่งนี้จริง ๆ แล้วก็แบบเชื่อว่าตัวเองจะทำสิ่งนี้ได้จริงๆ ผมก็เลยตอบตกลงเพราะว่าผมเห็น passion ตรงนั้นจริงๆพี่ แล้วก็ ฝากทุกคนด้วยซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่พี่ไมค์ใช้เวลาทั้งชีวิตแล้วก็ passion ทั้งชีวิต แล้วก็ประสบการณ์ทั้งชีวิตเลย มาพยายาม
ตอนนี้ทั้งชีวิตก็ไป
ใช่ก็คือตอนเนี้ยก็คือรถก็ไม่มีแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยเราขายเพื่อมาทำ pilot ใช่ไหม
ขายบ้านขายรถนี่เพื่อมาทำ pilot อันนี้ตัวเดียวนะครับ
ครับผมก็ อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆ แล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆ แล้วก็ผมเองในฐานะนักแสดงคนหนึ่งก็อยากจะบอกว่าก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ ครับผม
เบกกี้มา
เบกกี้
เบกกี้โอเค ก็ฝากแฟ้มนะคะ ก็ทุกคนตั้งใจมาก ๆ แล้วก็อย่างที่พี่ไม้บอกว่าทุกคนก็อยากให้มันออกมาดีที่สุด เชื่อว่าทุกคนจะทีมงานนักแสดง everyone เลยจะตั้งใจให้ถึงที่สุดจะทำการบ้านให้หนัก ๆ แล้วก็ พี่ไม้มี passion ที่สูงมาก ๆ เรื่องนี้แบบว่าเวลาเล่าให้ฟัง well, what you've told me about VAMP
Yeah, I know.
<laughs> What you told me about VAMP หนูเชื่อว่าทุกคนจะเห็นความตั้งใจ แล้วก็มันเป็น storyline ที่หนูรู้สึกว่า mysterious dark น่าค้นหา เราก็อยากให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็รอติดตามไปด้วยกันนะคะ ฝาก VAMP the Series ด้วยนะคะ
Thank you.
You're welcome.
ก็จริงๆซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็น romantic comedy นะครับผมก็
เออดูจาก trailer แล้วดูเป็นโรแมนติกมากเลย
เป็นแนว comedy
เรื่องนี้เป็น romantic comedy ครับผมพูดเลยเป็น romantic comedy จริงๆครับ
อ่า
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่น หน้าผมดูจริงจังมากตอนนี้
ใช่ มันมี part ที่ไม่ได้โชว์ในตัว trailer นะ
ใช่ใช่ใช่เรายังไม่ได้โชว์ครับผมเพราะว่าเรา
อีกเยอะ อีกเยอะ
ไม่ต้องการ spoil จนเยอะเกินไปครับผม
แต่ที่ผ่านมาตลอดรายการ spoil ไปทั้งเรื่องแหละรู้เรื่องแล้ว
หลุดไปประมาณ 70%ไม่ใช่ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากบริษัท MDA Entertainment ของไมค์ด้วยนะครับผม และโปรเจกต์แรกของพวกเรานะครับผมก็คือ VAMP the Series นะครับผม ซึ่งเราจะ
อ่ะ
บวกไม่ได้
อ่ะ
เราจะเร็วๆนี้ครับผม
เราจะเร็วๆนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ